สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษ ทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษ์ และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ News ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ ด้านวิทยาลัยเทคโนโลยีหลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนา จัดตั้งภาควิชาวัฒนธรรมพื้นบ้านการท่องเที่ยวกีฬานานาชาติศึกษาค่ะ เมื่อเวลา 10 นาฬิกาของวันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 ค่ะ ที่หอประชุมหลวงพ่อพุธวายาโม วิทยาลัยเทคโนโลยีหลวงปู่สวง วัดไพรพัฒนา อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ นายวิทยา วิรารัตน์ ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการจัดตั้งภาควิชาวัฒนธรรมพื้นบ้านการท่องเที่ยว กีฬานานาชาติศึกษา และพัฒนาหลักสูตรอนุปริญญา และหลักสูตรฝึกอบรมชั้นสูง วิทยาลัยเทคโนโลยีหลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนา ก่อตั้งเมื่อวันที่ 28 เมษายน 2567 โดยมีพระครูโกศลสิกกิจ ประธานมูลนิธิหลวงปู่สวง เจ้าอาวาสวัดไพรพัฒนา เจ้าคณะอำเภอภูสิงห์ธรรมยุต เป็นผู้รับใบอนุญาตจัดตั้งวิทยาลัยเทคโนโลยีหลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนา ปัจจุบันวิทยาลัยก้าวเข้าสู่ปีที่ 5 ได้เปิดทำการเรียนการสอนในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวช และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส นายวิทยา วิรารัตน์ ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษกล่าวค่ะว่า ถือเป็นโอกาสอันดีที่เราได้ร่วมกันในพิธีเปิด โครงการจัดตั้งภาควิชาวัฒนธรรมพื้นบ้านการท่องเที่ยว กีฬานานาชาติศึกษา ซึ่งถือกำเนิดขึ้นจากปณิธานและความตั้งใจ ที่จะสืบสานและยกระดับวัฒนธรรมพื้นบ้าน คำสอนของหลวงปู่สวง และมรดกทางวัฒนธรรมของเทศและประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อสร้างมูลค่าและเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในระดับสากล วิทยาลัยเทคโนโลยีหลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนา เป็นแหล่งรวมศรัทธาและวัฒนธรรมที่สำคัญ โดยการจัดตั้งภาควิชานี้ เรามุ่งหวังให้เป็นศูนย์กลางในการศึกษาและพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ในด้านวัฒนธรรม การท่องเที่ยว และการกีฬา เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้แลกเปลี่ยน และยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับชุมชนและสังคมโลกต่อไปค่ะ